อ่ะพอพูดถึงเรื่องของการกลับบ้านนะคะ เข้ากับภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆ จะโยนพี่ปอไม่โยนสักที อุตส่าห์จั่วให้ขนาดนี้ ไปเข้าเรื่องภาษีอะไรก็ไม่รู้
อ้าวคือวันนี้ผมดูวิทยุ ผมฟังวิทยุอยู่
<laughs>
ผมมั่นใจว่าหลายคนก็งงว่าตกลงไอ้หมื่นห้าหรือมันสามหมื่นแล้วคุณก็สามารถอธิบายได้
ใช่
ชัดเจนมาก
อ่ะอ่ะโอเคโอเค
นะฮะเอามา
สรุปผิด <laughs> อ่ะมาโยนเขาเรื่องนี้มา
เรามากันถึงเรื่องนี้ปกติแล้วเนี่ยช่วงสงกรานต์ไม่ค่อยเจอหนังสยองขวัญนะ
<laughs> ค่ะ
นะฮะแต่ว่านี่นะฮะพี่ก้องเกียรติเขาจัดนะฮะหนังสยองขวัญและพระเอกไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะ mario maurer ฮะ
อืม
มากันเลยนะครับต้อนรับสงกรานต์นะครับด้วยภาพยนตร์เขย่าขวัญ Take me home
อืม
สุขสันต์วันกลับบ้าน
ฟังดูเหมือนแบบว่าไม่ใช่เรื่องสยองขวัญ
นั่นไง แต่มันสยองนะครับมันเป็นเรื่องราวที่ลึกลับนะฮะแทนนะฮะรับบทโดย mario maurer เนี่ยแหละครับจะต้องเจอนะฮะระหว่างที่เขาเนี่ยกลับไปค้นหาความทรงจำที่หายไปในบ้านอันแสนจะอบอุ่นแต่กำลังจะกลายเป็นบ้านที่น่ากลัวที่สุดครับ
ในวันจัดฉายรอบสื่อมวลชนเหล่านักแสดงนำมาริโอ้ maurer วิว วรรณรทผู้กำกับอย่างคุณก้องเกียรติขมสิริรวมถึงผู้อำนวยการสร้างอย่างติ๊กกัญญารัตน์ก็มาร่วมเดินพรมแดงกันอย่างยิ่งใหญ่รวมถึงร่วมพูดคุยถึงเรื่องราวกว่าจะมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากนี้ก็ยังมีคนบันเทิงมากมายทั้งแอปทักษะออนเมพิชชนาธและออมสุชาหอบดอกไม้มาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ผมอยากกลับบ้านครับหมอ
ก็ตื่นเต้น เอาตั้งแต่เดินพรมแดงเลยใช่ไหมว่า ไม่เคยยิ้มแล้วปากสั่นมานานมาก เหมือนการประกวดนางงามเลยตอนเดินแบบเฮ้ยมันเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งที่เราตื่นเต้นไป ไปกับมันร่วมรู้ไปกับแบบว่ากับหนังของเรา มันคิดแบบทุกอย่างแบบมันแบบ มัน เขาจะมองหนังเราเป็นยังไงเขาจะแบบคนจะมาเยอะไหมคนจะรู้คือแบบ มันมันคนละ feeling ตอนนั้นรู้สึกแบบว่ามันมันตื่นเต้นมากแต่มีความตั้งต้องการที่จะให้ตลาดหนังเนี่ยต้องการก้าวไปอีกอีกแบบหนึ่งเพราะว่าอย่างที่ที่เดินสายการประกวดหนังหรืออะไรเงี้ยก็จะเห็นแบบว่าเฮ้ยเขาทำแบบนี้ เราอยากให้รูปแบบของการเปิดตัวหนังเนี่ยเป็นอย่างที่เราเราเราไปเห็นมาแอบคิดแอบลุ้นอยู่ข้างนอกว่าเขาจะดูแล้วเขาจะไงสอบถามคนอื่นๆบอกขอความจริงนะแบบอย่าแบบ อย่าแบบพูดเข้าข้างกันคือที่มีความรู้สึกว่าอยากให้มันมันก้าวสู่ตลาดอินเตอร์ได้แล้ว คือจริง ๆแล้ว ผู้กำกับนักแสดงทุกคนเนี่ยก็คือเริ่มสู่ตลาดอินเตอร์กันหลายๆคนก็คือเป็นการปูเรื่องให้รู้ว่าอยู่ดีถ้ามันไม่มีที่มาและที่ไปอย่างเงี้ยมันก็จะดูยิ่งไม่รู้เรื่องแต่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบว่ามีความเป็นไทยนิดนึงคือการปูที่ ให้รู้สึกว่ามันมีที่มาก่อนมันก็ต้องมีทั้งกระแสชื่นชมแล้วก็คำวิจารณ์นะคะก็ต้องยอมรับในในสิ่งเพราะว่าทุกคนต่างมีมุมมองมองต่างมุมคือเขาก็อาจจะไม่ได้มานั่งมองกับมุมที่เรามองซึ่งเขาอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างเพราะฉะนั้นเนี่ยติ๊กก็ต้องน้อมรับกับความคิดเห็นทั้งสองแบบต่อให้แง่วิจารณ์ก็สื่อให้เห็นว่าเขาก็มาดูของเราเพราะฉะนั้นจะแง่ไหนก็แล้วแต่ติ๊กขอบคุณทั้งสองแง่เพราะว่าถือว่าพวกเขาได้มาดูค่ะ